ท่านที่เคารพครับในวันนี้ เรามีกิจกรรมกัน ผมขอเรียนให้ท่านได้ทราบว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง รู้ต้นแบบ การเกษตรผสมผสานของโรงเรียนชุมชนบ้านหัว
เรียนนายอรรถพล อัคบุตร นายอำเภอขุขันธ์ที่เคารพอย่างสูง
เจ้านายอรรถพล อัครบุตรนายอำเภอขุขันธ์ พร้อมกรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ในวันนี้ เป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อบำบัดปัดเป่าทุกข์ร้อน ขอจงสฤษดิ์ ดังพระราชฤทัย
ลั่นที่หนึ่งนายอำเภอลั่นที่สองนายก ลั่นที่สามผอ. ฐานะเจ้าของพื้นที่ คนเลี้ยง
บ้านอดุลพัฒนา หมู่ 12 บ้านโพนสวง
ตอนแรกว่าจะพาเข้ามาด้วย
ท่านผู้บริการโรงเรียนชุมชนบ้านหัวเสือ
ใหญ่ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากที่เลี้ยงใหญ่
ของตำบลหัวเสือแล้วก็ตำบลสมเด็จชัยภูมิ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่าง
น่าจะเป็นเขียวสวย ดูใบที่บ้านผมมีต้น
มัน9 กว่าๆแต่ผมจะอ่าน10เอ้าทำไมไม่เอาซ่อมครัวติดภารกิจอะไรทุกอย่าง
ครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะครับมันเป็นการดำเนินการตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจ พอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9นะมีทั้งเรื่องของการเกษตรมีทั้งเรื่องของปลาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการปลูกฝังทัศนคติเป็นการปลูกฝังแนวคิด ในเชิงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้นักเรียนด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชื่นชมนะต้องขอชื่นชมทุกคนเลยครับ